สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พาแม่แม่ทุกท่านนะคะ มาดูน้องซันเดย์ หรือน้องอาทิตย์นะคะ นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ คุณแม่จ๋า เนื่องจากวันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ เมื่อคืนประมาณตีสองนะคะ ฝนตกตกไม่หนักนะคะแม่แม่ อันนี้ก็เลยทำให้อากาศไม่ร้อนนะคะ น้องนอนตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ คุณแม่ประมาณได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะคะ หลับปุ๋ยเลย นอนก็น่ารักนะคะ คุณแม่ ถ้านอนก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวแม่แตงโมโยกไม่หยุดเลย คุณตาไปตัดหญ้าไปหาหญ้ายังไม่ได้เลยนะคะ แม่แม่ยังไม่มีหญ้าโยนให้น้องเลยนะคะ คุณแม่ สับปะรดก็ไม่มี สับปะรดก็หมดแล้วนะคะ แม่แม่ยังไม่มีหญ้าเลย ก็ สิบโมงกว่าแล้ว คุณตาไปตัดหญ้าไปหาหญ้ายังไม่ได้มาเลยนะคะ คุณแม่ เป็นกำลังใจให้น้องซันเดย์น้อยด้วยนะ ดูท่านอน ท่านอนนะคะ คุณแม่ น่ารักไหมคะ ดูท่านอน น้องนอน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ได้ยินเสียงคุณยายจะตื่นแล้ว นอนลูกนอนนอน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว อ่ะ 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 หลับต่อ เอาท่านี้ต่อ เอาท่านี้ต่อคุณยาย อย่าพูดเสียงดัง หนู หนูหนวกหู หนูหนวกหู พูดเบาๆ กระซิบเบาๆกับแม่แม่หนูจะนอน รบกวนหนู โอ้ คุณแม่ดู <laughs> เอ้ย วัยสิบวันนะคะ คุณแม่ อ่ะ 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 มาดู ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วย วันนี้คุณตาไปตัดหญ้ายังไม่มาเลย คุณยายเฝ้าน้องนะคะ คุณแม่ เสบียงน้องไม่มีเลยนะคะ คุณแม่ ยาไม่มีสักเม็ดให้น้องเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ไม่รู้คุณตาจะโชคดีหรือเปล่าเนาะ ไปหายา อ่ะ ดูน้องนำโชคนะคะ ทางโน้น หิวแล้วหิวแล้ว สับปะรดก็หมดแล้วนะคะ แม่แม่นี่ สับปะรดจากพัทยาเขาก็ว่าไม่มีนะคะ คุณแม่จ๋าไม่รู้จะทำยังไง สับ สับปะรดชัยภูมินี่น้องก็ไม่กินนะคะ คุณแม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวตากับยายด้วยนะคะ คุณตาไปหายาค่ะ ยังไม่มาเลยนะคะแม่แม่จ๋าหิวข้าวแย่เลยเนี่ยคุณตา ยาก็ยังหาซื้อไม่ได้นะคะคุณแม่เพราะว่าช่วงนี้ลำบาก มากๆเลย ทุละทุเลกันดารมากๆเลยเรื่องยานะคะแม่แม่จ๋า หาตรงไหนก็ไม่มีใครเขามีมีแต่เขาไว้เก็บไว้ให้น้องของเขาก็ขอให้โชคดีนะคะวันนี้คุณตา ไม่รู้ว่าจะได้มาน้อยน้อยหรือเยอะมากขนาดไหนคุณแม่จ๋ายังไม่กลับเลย คุณยายก็เฝ้าน้องน้องซันเดย์อยู่นะคะคุณแม่ตื่นแล้ว ตื่นแล้วได้ยินเสียงดังไม่ได้เลยนะคะคุณแม่ตื่น วันนี้อากาศเย็นน้องนอนได้ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะคะคุณแม่จ๋า ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะไปหลบอยู่ใต้ท้องแม่แล้ววันนี้ลูก อันนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ